สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> วันนี้มาอยู่ที่ โคราชเลยนะครับกับอีกหนึ่ง อู่นะฮะ ซึ่งทำจาก อู่ช่างหนุ่มเขาใหญ่ขานี้ไม่ต้องกลัวเลยบอกได้เลยว่าสุดจริงครับผมกับปั๊มสายบอกแล้วว่าไม่เหงาแน่นะครับเพื่อนๆทำไว้ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยไลฟ์ไปเรื่อยๆเหนื่อย เฮ้ยอ่ะวันนี้ผมมาอยู่ที่โคราชละ กับอีกหนึ่งปั๊มสายนะจะเป็น ดีแม็ก ตัวเก่า นะฮะซึ่งเอาง่ายๆเลยทำเนี่ยผมว่าสวย อ่าซึ่ง การเก็บห้องเครื่องอะไรอาจจะนิดหน่อยในการเก็บนะครับ แนะนำตัวอีกทีครับ
ผมแม็กเขาใหญ่ครับ
แม็กเขาใหญ่ อ่าใน Facebook ของแม็กแม็กซอฟซอฟ
ใช่
อันนี้ทำยางด้วยป่ะ
ไม่ครับเป็นชื่อกลุ่ม
อ๋อเป็นชื่อกลุ่มซอฟซอฟ
ใช่กลุ่มแถวบ้านเนี่ยกลุ่มเขตปากช่องครับ
อ่า มีกี่คันแล้วตอนนี้
ก็สี่สิบห้าสิบคันครับ
โอ้โหสี่สิบห้าสิบคันเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหเยอะนะปั๊มสายล้วนๆป่ะ
แต่ส่วนมาก ส่วนมากเป็นพวกคอมพวกอะไรเนี่ยรวม
อ๋อเป็นพวกคอมแล้วปั๊มสายมีประมาณกี่คัน
ครับ สายเขตนี้ก็เยอะอยู่ครับ
มีเยอะอยู่
ใช่ครับ
อ๋อ ส่วนของแม็กเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปั๊มสาย
ครับผม
ใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้ทำกิจการอะไร
ก็เปิดร้านซ่อมมอไซค์ขายพวกอะไร
ขายอะไรมอไซค์สวัสดีครับคุณเอ็มสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะโอ้แป๊บเดียว จะห้าสิบแล้วอ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากแชร์กันออกไปด้วยนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่โคราชนะครับกับอีกหนึ่งปั๊มสายนะครับของเสี่ยแม็กแล้วก็ทำจากอู่
ช่างหนุ่มเขาใหญ่
ช่างหนุ่มเขาใหญ่ คันนี้ออกงานบ่อยมาก เคยไปประกวด
ใช่
รถสวย
ใช่ครับ
ในกลุ่มของปั๊มสายแล้ว
เคยไป
แล้วก็วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับกับงานของ s w e r n and Direct เรียนเชิญด้วยเลย
ครับผม
ที่คลองห้าวันที่สิบสี่วันอาทิตย์นะฮะก่อนอื่นเสี่ยแม็ก เราคิดยังไงถึงได้เอาเจ้า ดีแม็ก มาทำ
ก็ ชอบอะครับ
ชอบ
ใช่
อ่าไม่คิดจะเล่นคอมเหมือนเพื่อนๆเขาเหรอ
คอมเหรอคอม ไม่เลยครับเพราะว่า ชอบพวกนี้มากกว่าครับ
ชอบชอบอ่าปั๊มสายมากกว่า
ใช่
หลงมนต์เสน่ห์อะไรของเขาของปั๊มสาย
ผมว่ามันโหดดีครับ
โหดดีโหดที่เสียงหรือโหดที่ body หรืออะไร
ที่เสียงที่พวก body มันก็สวยอยู่แล้วครับ
คือ body ของปั๊มสายอะ เอฟ ซี ครับคุณเสก
แต่ส่วนมากก็เห็นจะเป็นแบบว่า body พวกดากอนพวกอะไรนะครับส่วนน้อยที่เห็นเป็น
อ่า
ดี แม็ก เนี่ย
อ๋อ
ส่วนมากเขาเป็นคอมกันหมด
ใช่แต่เราคือหลงหลงมนต์เสน่ห์ของปั๊มสายมากกว่าเลยเล่นแต่ปั๊มสาย แล้วมีโปรเจกต์ใหม่จะทำอะไรเพิ่มเติมกับปั๊มสายไหม
ก็มีอยู่นะครับ
มีอยู่
ใช่ก็ที่แรกว่าจะเก็บห้องเครื่องอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม
ทีนี้ก็เลยหยุดก่อน
หยุดก่อนไปตอนนี้เขาบอกว่าเขากำลังบ้ามอไซค์
ใช่ <laughs>
ใช่ไหมอ่ะระบบเสียงระบบเสียงเป็นยังไงบ้างครับ เอฟ ซี พี่แม็ก คุณอะไรเนี่ย คุณนำ เอช เอ็กซ์ คลองโลก เอ่อมากับความจน เอฟ ซี พี่แม็กก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและเป็น เอฟ ซี ของเสี่ยแม็กด้วยนะครับวันนี้เขาเป็นคนที่หวานมากจริงๆครับเสี่ยแม็กน่ะดูง่ายๆเลยนะครับเนี่ยมดขึ้นแล้วครับมดขึ้นรถแล้วนะเนี่ยเนี่ย หวานจริงๆคนนี้ อ่ะกับเสี่ยแม็กเดี๋ยววันนี้ผมถามเลยดีกว่า จากกับเจ้าคันนี้ทำอะไรบ้าง modify อะไรบ้าง
ก็เป็นข้อคอมสามพัน
อ่ะมาเริ่มกันที่เครื่องยนต์เลยเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องของ Direct อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นเครื่องสามพันอยู่แล้วครับ
เป็นเครื่องสามพันอยู่แล้วด้วย อันนี้ทำจากช่างหนุ่มเขาใหญ่เลย
ใช่ครับ ใช่
ช่างหนุ่มเขาใหญ่ทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็เป็นหัวฉีด
ครับผม
แล้วก็มีข้อเป็นของคอม
ครับผม
ก็โบ แล้วก็ระบบน้ำมันนะครับ
แล้วเขาบอกไหมว่าลูกสูบเป็นของอะไร
ลูกสูบน่าจะลูก ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเป็นน่าลูกเดิมอยู่มั้งครับ
เอาเป็นลูกเดิมแต่ใช้ข้อเป็น
ใช่
สามพันหนึ่งแล้ว
คอมเป็นข้อคอมอ่ะ
อ๋อข้อคอมเลย
ใช่ครับ
อ๋อถ้าข้อคอมเรื่องความเหนียวเขา มีอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหม
เพราะว่าเคยใส่ข้ออันนี้แล้วขาดไปสามตัวแล้ว
นี่ ก็เลยเปลี่ยนเป็นข้อคอมเลยจบเลย
ใช่ครับ
สวัสดีครับคุณพงเพชรสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีคุณเกษมครับดีแม็กปั๊มสายโอ้ขอบคุณมากเลย คันนี้ฝาสูบทำอะไรบ้าง
ฝาสูบน่าเป็นฝาเดิมอยู่นะครับ
ฝาเดิมอยู่
ใช่
ช่างหนุ่มยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังครับ
สปริงวาล์วอะไรก็ยังไม่ทำ
สปริงวาล์วยังครับ
และมีการเปิดไหม
อันนี้
พอร์ต ไอดีไอเสีย
ไม่แน่ใจเลยไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่แน่ใจก็คือเป็นสูตรของเขาเขายังไม่ได้อะไรมาใช่ไหม
ใช่
อันนี้ปั๊มหัวฉีด จากทางไหนครับเนี่ย
ก็ปั๊มก็ช่างหนุ่มครับ
อ๋อช่างหนุ่มเลย
ปั๊มเป็นสิบสองมิล
อ๋อสิบสองมิลแล้ว
ครับ
อืมแต่ที่เห็นสำคัญเลยคืออันนี้มันเป็น มนต์เสน่ห์ของเครื่อง Direct ป่ะกับคอ ไอ ดี บุบเนี่ย
ก็เห็นเขานี่ผมก็เพิ่งหามาใส่ครับ
เหรอเมื่อก่อนใช้คอ
ใช่
ไอ ดี แต่ง
เป็นคอเหมือนเป็นคอเดิมแล้วก็ช่างหนุ่ม
อ่า
ทำให้ครับสร้างขึ้นมา
อ๋อแล้วไม่คิดจะใช้แบบคอไอดีแต่งอย่างคนอื่นเขามั่งเหรอ
แต่ว่าอย่างนี้ก็สวยนะครับ
อย่างนี้คลาสสิกกว่า
ใช่
อืม
เหมือนเดิมๆดีครับ
อ๋อดูเดิมๆดี ตัวแรงเลยครับช่างทัน นะคันนี้ก็คือเป็นปั๊มสิบสองมิลแล้วหัวฉีดทำหมดแล้ว
ใช่ ครับ
เทอร์โบ นี่ เอช เอ็กซ์
สี่ศูนย์
สี่สิบ แล้วทำไมต้องพ่นสีดำเพื่อ
ให้มันเข้า match กับพวกเข้าอินเตอร์
อ๋อคือต้องการดุ
ใช่ครับ
เพราะดูมันถ้าดูเผินๆแล้วเนี่ยมันดูดุโหดร้ายสิ้นดี นะฮะ เน้นดุเน้นโหด นะครับห้องเครื่องก็ยังไม่ได้เก็บอะไรมากมาย ระบบน้ำมันก็มาละ มีปั๊มติ๊กกี่ตัว
ตัวเดียวครับ
ปั๊มติ๊กตัวเดียว โอ้โหขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฝากแชร์กันออกไปด้วยครับ คือช่างแม็กอ่ะเอาง่ายๆเลยครับขอผมขอเรียกช่างแล้วกัน เพราะก็คือเป็นช่างอีกคนนึงแต่ว่าไม่ได้ทำรถยนต์ ทำมอเตอร์ไซค์แทนนะฮะ กับการทำมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ แต่งเนี่ย มีเป็นยังไงบ้างยากยากง่ายยังไง
ก็ แตกต่างกันครับ แต่แต่มอไซค์อะไรมันก็ หาง่ายกว่าเลยนี่มัน บางทีเราไปมันมันไม่จบเลยครับ
ครับผม อ๋อ นี่นี่ก็คืออ่ะคุณเสียแพทมาแล้วโครงหลังเบอร์อะไรอะครับ
โครงหลัง
อือหือ
เบอร์นี้เหรอน่าจะ
อ่ะไม่ทราบแน่นอนเป็นสูตรของทางร้าน
ลืม ลืมแล้วครับ
คือเอาง่ายๆช่างแม็กบอก พี่หนุ่มทำอะไรมาผมขับอย่างเดียวผมไม่เคยถามหรอกใช่ไหม
ลืมแล้วครับ ใช่ครับ
<laughs> ก็คือคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ไดเรก เรียบร้อยเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนก้านเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะแล้วก็เทอร์โบใช้สี่สิบตอนนี้ใช้ boost อยู่
ใช้อยู่สี่สิบปอนด์ครับ
สี่สิบปอนด์เท่ากับ เอช เอ็กซ์ สี่สิบเลย ก็เป็นระบบอินเตอร์มาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ใช้อินเตอร์สามนิ้ว นี่ ใช้อินเตอร์สามนิ้วเลย เป็นไงบ้างกับการเดินอินเตอร์ที่ใกล้ขนาดนี้
ก็ ใช้งานก็ดีนะครับมาเร็วไม่รอด้วย
อ่าฮะ แบบนี้ก็ไม่รอแต่ใบใหญ่มากเลยนะเสี่ยแม็กนะ
ใช่ครับ ครับ
นี่ใบใหญ่จริงๆเลย
แล้วบูทติดง่ายครับ
บูทติดง่ายด้วย
ครับ
โอ้โห นี่นี่ ก็เป็นมี wastegate เรียบร้อยหมดแล้ว wastegate นี่ของใครครับเนี่ยหรือว่าทางอู่เป็นคนจัดมาหมด
ใช่ครับ
นี่ แต่ทรงนี่ก็คือตามสไตล์ปั๊มสายเลยหน้าเชิด ตูดห้อย
แต่ทรงนี่ข้างหลังมาจัดเองครับ
อ๋อเหรอทรงจัดเองเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการทรงของอันนี้ช่างแม็กจัดเองเลยตอนนี้ก็คือใช้เป็นล้อของ
ล้อ เอ็น ห้า ครับ
เห็นครับ อาร์ เอส
ครับ
นะ ยางก็ใช้
Racing King
Racing King อันนี้สองเจ็ดห้าสี่สิบป่ะ
นี่สองหกห้า
อ๋อสองหกห้าสามห้าสิบแปดนี่ อันนี้
หลังเป็นสามหนึ่งห้า
อืม ยางอันนี้ถือว่าเป็นยางบางแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เป็นล้อหน้าไซส์ก็จะเล็กลง เบรกก็ยังเดิมอยู่ไม่มีอะไรนะฮะ
ครับ
สวัสดีครับลูกพี่จุก เอ็น ห้า อาร์ เอส ล้อหลังนี่ล้นเลย
ครับผม
กี่นิ้ว
สิบครึ่งครับ
สิบครึ่งหน้าเก้าครึ่ง
ใช่ครับ
หลังสิบครึ่ง
สิบครึ่ง
หลังก็น่าจะเป็นโอ้โหสามหนึ่งห้าเลยอ่ะ นี่ สามหนึ่งห้าสามสิบสิบแปด แม่เจ้าใหญ่กว่าสองเจ็ดอีก
ใช่กว่า
กว้างกว่าเยอะเลยแล้วเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง อืมล้นสวยๆเลยครับล้นมาแบบสวยๆเลย นะ อย่างนี้ก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่นิดนึง เวลาเจอด่านตรวจก็ต้องจอดก่อน
ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าถ้าเข้าด่านตรวจนี่เรียบร้อยแน่นะฮะบอกได้คำเดียวเลยว่าเรียบร้อยแน่ๆนะฮะ แบตเอาไว้หลังเรียบร้อย คือมีตัวเพิ่มไฟด้วยใช่ไหม
ไฟที่เป็นของเครื่องเสียงครับ
อ่าเป็นของเพิ่มเสียง นี่นี่นี่อ้าวดูช่วงล่างดีกว่าเห็นแม็กบอกว่าทำเอง ช่างหนุ่มเขาใหญ่แน่ไปวิ่งงานเราบ่อยไปวิ่งงานเราบ่อย ช่วงล่างทำอะไรบ้าง
ก็มีพวกเซตให้มันต่ำครับ
อ๋อหมายถึงแหนบเนิบ
ใช่ใช่ทำแนวทำทรงให้มันต่ำครับ
ครับผม
ก็เนี่ยครับมีแค่พวกทำทรงนี้เฉยครับ
มีคำไหม
ค้ำยังไม่ได้ไทยครับ
ใช้โช้คของอะไรอ่ะ
โชค ไม่แน่ใจไหมครับแต่เป็นแกนยี่สิบมิลละแกนใหญ่
ใช้แกนโตเลย
ใช่
ปรับป่ะ
ไม่ได้ปรับครับ
อืมไม่ได้ปรับอืม
คือ
soft soft
ร้านเขาเซ็ตน้ำมันมาเลยครับ
ไอ้คำว่า soft soft นี่คืออะไรความหมายของเขา
ก็เป็นชื่อกลุ่มแบบว่าตั้งกันขึ้นมาเนี่ยครับ
อ่าฮะ soft soft เลย
นั่นเรียบๆง่ายๆ
อ๋อเรียบๆง่ายๆอ่ะเดี๋ยวแม็กเข้าฝั่งนู้นเลยครับไปที่คอนโซลเลย ที่ผมบอกอ่ะเครื่องเสียง นี่ฮะเล่นเต็มเต็มหลังเลย อันนี้จัดว่าเป็นรถเครื่องเสียงด้วย
ก็เอาไว้ฟังเฉยๆครับก็เครื่องเสียงก็
โอ้โหนี่เอาไว้ฟังเฉยๆเหรอ
เครื่องเสียงก็ทำเองครับ
ไอ้แบบนี้เขาเรียกไว้ไว้ฟังเฉยๆอ่ะแม็กนั่งเลย เบาะโอ้โห เป็นของ
เคอร์กี้ครับ
เคอร์กี้หลังแข็ง
ใช่
รูหรือเรียบ
เรียบครับ
ขังเรียบนะฮะเป็นหลังเรียบแล้วตัวนี้ นี่เลยฮะกระชับไหมเวลานั่งใช้ขี่ทำงานปกติ
ก็ นั่งสบายกระชับพอดีครับ
เหรอ
ใช่
อืมกับพวงมาลัยเขาดูเป็น คอพับ
ครับผม
ของอะไรฮะเนี่ย
ก็พับของ เวิร์กเบลครับ
อ่า นี่นะฮะ โอ้แล้วก็ดูเกจวัดต่างๆ น่รถซิ่งทำไมต้องใช้น้ำหอมตัวนี้
กลิ่นมันหอมนี่ครับ
กลิ่นหอม แหมแล้วก็เรียกมดด้วยไม่ใช่กลิ่นหอมอย่างเดียวนะฮะก็มีเกจวัดต่างๆทำไว้ก็คือให้สวยงามตามท้องเรื่อง
ครับผม
นะฮะ บายด้านซ้ายข้างหลังนี่ไม่ต้องกลัวเลยผมบอกแล้วว่าเครื่องเสียงครับ
ก็ทำเองเลยครับ
นี่ทำเองหมดเลยเหรอ
ครับ
โอ้เกียร์ตอนนี้ใช้ของอะไรอ่ะ
เกียร์นี่เป็นเกียร์เดิมอยู่ครับ
เกียร์เดิม เฟืองท้ายอยู่เท่าไหร่
ส่วนท้ายไม่แน่ใจเหมือนกันผมลืมดู
อ๋อก็คือยังเดิมอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยน
ใช่ครับ
อืมอ่ะไหนสตาร์ทเครื่องขอฟังซื้อขอฟังเสียงหน่อย เดินหอบนะครับเดินหอบน่าดูคันนี้ อืมดูดูดู ดูดู เดินหอบนะเดี๋ยวเรามาถามดูว่าแคมเขาเปลี่ยนหรือเปล่า ทำไมถึงได้เดินหอบอย่างนี้ อ๋อเดินเดินฟังเสียงนี่น่ากลัวกระพือพึบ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 เลย นะฟังเสียงฟังเสียง เดี๋ยวขอแตะคันเร่งเบาๆหน่อยนึง โอเคเบาๆเบาๆเพราะวันนี้ถ่ายในที่ราชการด้วย <laughs> โอเค เดินหอบน่ากลัวจริงๆ ตั้งไว้กี่ชั่วโมงเนี่ย
สามสิบวิ
สามสิบวิโอเคโชคดีฝากระโปรงก็เป็นของ คาร์บอน
ครับผม
คาร์บอนเรียบร้อยเอาแดงเอามาเอาดำมาตัดแดง
ครับ ก็แล้วก่อนจะเป็นประตูสี่บานก็ถอดออกเลย
เขา ฮะ
ที่แรกใส่คาร์บอนสี่บานก็ถอดออกไปแล้ว
อ๋อที่แรกใส่ก็ประตูสี่บานเลย
ใช่
แล้วเวลาใช้งานอะ ลมมันเข้าไหมกับประตู
ก็
คาร์บอนเนี่ย
มีเข้าบ้างครับ เพราะว่าลูกยางขอบมันสึกแล้ว
อ่ะฮะมันไม่เหมือนกัน
ใช่
ไอ้แบบนี้ติดปุ๊บลูกไอ้ยางขอบอะไรมันพอดีเป๊ะเลยแต่ถ้าเป็น
ใช่สนิทกว่า
คาร์บอนแล้วมันจะมีร่องใช่ไหมมันไม่สนิท
ใช่ครับ ใช่
คือของไม่ได้มาจากศูนย์นะต้องเข้าใจนะคุณอยากสวยอยากหล่อ
ใช่ครับ ตอนไปโชว์มันเป็นคาร์บอนอยู่
อ๋อตอนนี้ก็คือใช้งานก็
ก็เน้นใช้งานแล้วตอนนี้
ออกเอาออกซะแต่แล้วถ้า ไปโชว์หรือยังไงก็คอยว่ากันอีกทีหนึ่งใช่ไหม โอ้โหนี่
ป้ายโชว์อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวงานหน้าครับอ่าสเวิร์นแอนด์ไดเรกนะครับปาร์ตี้ครั้งที่หนึ่งที่คลองห้าวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ฝากสาวกปั๊มสายทุกท่านเลยนะครับ เห็นเครื่องมันเดิน เห็นเครื่องมันเดินหอบๆเกิดจากอะไร
ก็ปั๊มครับ
ฮะ
ช่างหนุ่มทำปั๊มให้
อ๋อเกิดจากปั๊มอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
แล้วมันเดินอย่างนี้ตลอดเลยนะ
ใช่ก็ เดินช้าเดินเร็วแล้วก็ปรับน้ำมันเอา
อ่าฮะ
เพิ่มน้ำมันให้มันช้าให้มันเร็วครับ
อืม อืม
ก็ปรับ หลังปั๊มเอา
แต่เวลาจอดนิ่งๆเนี่ย แม่งโหดจริง เนอะเสียงมันเดินพึบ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 เลย
ทีแรกมัน โหดกว่านี้ครับมันหอบกว่านี้พอดีไปจอดที่ไหนด้วยแบบ ชาวบ้านเขามองเลย
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
ถ้าเป็นคนมีอายุเขาก็ต้องคิดว่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มรถเองน่าจะพังแล้วเนี่ย
ใช่ จอดเติมน้ำมันนี่เขาก็มองกันหมดเลยครับ
อ่ามันหอบมากเกิน
ก็เลยเบาลงหน่อย
อ๋อ ก็เลยเอาแค่นี้พอ
ใช่ครับ
นะอ่ะ งั้นก็ ฝากถึงปั๊มสายโคราชหน่อย ที่ใช้ปั๊มสายอยู่
ก็ จะเชิญร่วมงานวันที่สิบสี่ด้วยกันนะครับ สิบสี่กุมภาครับอยากไปกันเยอะๆนะครับ
อืม อ่าแล้วก็งานเราอ่ะที่เรากำลังทำอยู่กับการซ่อมมอไซค์อยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อ๋อก็อยู่เขตหนองขวางครับ เป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ขายอะไรสนใจก็ติดต่อได้ครับ
ขายอะไรมอไซค์ด้วย
ก็มีขายบ้างเล็กน้อยครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งครับ
อ๋อ Facebook Facebook อะไร
แม็กซอฟซอฟครับ
แม็กภาษาไทยเลยซอฟซอฟ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ที่แรกบังกูเห็นว่าแม็กซอฟซอฟนึกว่าเฮ้ยเสี่ยแม็กขายยางซอฟเหรอวะ อ๋อก็แต่ว่าซ่อมมอไซค์
ใช่ครับซอฟซอฟนี่เป็นชื่อกลุ่มแบบเพื่อนกลุ่มพี่กลุ่มน้องตั้งกันขึ้นมา
ครับผมอืมอ่ะฝากเพจบังกูหน่อยนึง ให้เพื่อนๆมากดแชร์กดไลค์หน่อย
ครับฝากกดแชร์กดไลค์เพจด้วยครับ
อ่าพูดไม่ค่อยเก่งจริงๆว่ะขานี้ คือบังกูพูดแค่ไหน พี่แกก็ไปแค่นั้นอ่ะไม่เอาเยอะอ่ะกับเบอร์โทรของเราครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะซื้ออะไหล่มอไซค์แล้วให้เราส่งหรือจะเอามอไซค์มาให้เราซ่อม ติดต่อทางเบอร์โทรได้อย่างไร
เบอร์โทรก็ศูนย์หกสี่สี่สามสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งครับ
อ่าสวัสดีครับคุณธีระพงศ์อ่ะเดี๋ยวผมบังกูลองดูหน่อยว่ามีใครถามอะไรมั่ง สวัสดีครับอ่า เอฟ ซี โอ้โหมีแต่ เอฟ ซี นั้นเลยไม่มีใครถามมาเลยตัวแรงเลยครับ อ่า
ก็ช่วงนี้หายไปไงครับ
โอเค ฮะ
หายไปนานพักไงจอด
อ๋อคันนี้หายไปไม่ได้ใช้มาพักนึงแล้ว
ใช่ใช่ครับจอดขี่แต่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
ครับผมอ่ะผมก็ฝากด้วยนะครับกับกิจการของเสี่ยแม็กเขานะครับกับการซ่อมมอเตอร์ไซค์ใครที่จะใช้บริการกับเขานี่ก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรแล้วก็ Facebook ของเขาก็คือ Max Soft Soft ภาษาไทยเลยนะแล้วก็งานวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้นะฮะปีหน้าเลยกับปั๊มสายนะครับเตรียมตัวได้เลยครับของเรานี่เน้นนะสี่รุ่นการแข่งขันแต่ว่า Midnight นี่ยาวๆไปออกพละกำลังกันที่สนามดีกว่า ฝากถึงเพื่อนๆที่ทำรถขึ้นมาแล้วให้วิ่งเข้าสนามหลังถนน อย่าเลย
ใช่ครับก็เน้นร่วมสนุกในสนามดีกว่าครับ
นะครับ
ก็คนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อนด้วยครับ
โดยเฉพาะตัวเราเองครับเพราะตอนนี้ทางรัฐเอาจริง
ใช่ ใช่กระแสแรงมากเลยครับ
กระแสแรงจริงๆครับผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณทำรถสวยไม่มีใครว่า
ใช่ครับ
แต่ถ้าหลังถนนเนี่ยคุณเดือดร้อนแน่นอน
ใช่ถ้า
และเราก็ไม่สนับสนุนด้วยใช่ไหมอ่าฝากด้วยกับเพื่อนๆนะครับมาเดี๋ยวเราจบรายการพร้อมกัน
ใช่ครับ
อืมฝากด้วยครับกับเพื่อนๆทั้งหลายนะครับโอ้หมวกเบี้ยวเลย นะฮะ นี่ กับเสี่ยแม็กนะครับกับกิจการทำมอเตอร์ไซค์ของเขานะครับแล้วก็ ขายอะไหล่ด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับใครต้องการก็ติดต่อมาได้เลยแล้วก็
ใช่
ปั๊มสายนะครับสิบสี่กุมภาเจอกันแน่นอนนะครับฝากเพจอีกทีนึง Severn and Direct Diesel Thailand นะครับเราจะรวมปั๊มสายทั่วลาฝาเมืองไทยเลยแล้วพรุ่งนี้ขอบอกได้เลย อีกหนึ่งตัวเด็ดเลยของโคราชนะครับรถใครรู้ยัง
ถูกครับ
รถใครครับ
จำชื่อไม่ได้ แต่เคยไป
<laughs> รถของจานะนะ
เคยไปวิ่งอยู่รอบหนึ่งครับ
โอเพนปั๊มสายนะเหม่งบางมดพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงเที่ยงเวลาเดียวกับวันนี้แหละไหนๆมาโคราชแล้วต้องเก็บไปให้หมดนะครับฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงกดติดตามรอกันเลยแล้วก็ฝากอีกหนึ่งฝากก็คือผู้สนับสนุนใจดีนะครับน้าพงศักดิ์ดีเซลนะครับปั๊มหัวฉีดนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มสายคอมมอนเรล เค เค เอ็ม Racing Performance นะครับแล้วก็นจิตรวมช่างเชียงกง ไปเลือกใช้บริการกันได้เลยแล้วก็เออวันนี้เดี๋ยวบังกูฝากสติกเกอร์มาที่หลัง
ครับผม
สติกเกอร์หมด
ครับ
นะขอโทษที คือเหลือมาเอามาแค่ชุดเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะติดรถจ่านะเขาเดี๋ยวผมฝากมาให้อีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะเดี๋ยวว่ากันนะ
ครับ ครับ
<laughs> อ้าวโอเควันนี้ผมบังกูแล้วก็เสี่ยแม็กฝากกับร้านมอเตอร์ไซค์เขาอีกทีนะครับที่
น้องขวางครับ
บึง
น้องขวาง
หนองขวางโคราชนะครับอ้าววันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ